สวัสดีครับ
เป็นใหม่เป็นใหม่
ฮะ
โหมดอะไรอ่ะ
ก็ปกติทั่วไป เหมือนเดิม เราเข้าห้องหน้าทางเข้านะ ง่ายกว่า โทษครับ โดนไหมครับในห้องอ่ะโดนไหมครับ เฮ้ย เอ้ยมิกในห้องมีอยู่ โอ้ย
เขาจะออกมา รอหนึ่งคน ขวาเข้าขวาเข้า
ขวาครับระวัง เฮ้ย โดนโดนโดน ข้างหน้าคนหนึ่ง ห้องเนี้ย ห้องเนี้ยคนหนึ่ง ห้องเนี้ยคนหนึ่ง เป็นไงครับดีไหมดีไหม
ดี ยิงใครก็ไม่ตายไปหมดเลยเฮีย ตายเหรอ
ตายหมดแล้ว เดี๋ยวออกไปต้องทำปืนหน่อยละปืนไม่เป็นไรไม่รู้
พกหมดยังไง
ยัง
เติมแก๊สไม่เข้าอ่ะดิ
แม่ปืนยาวอ่ะ
เออนั่นแหละ ตอนเติมอ่ะ เหมือนเข้าแต่มันไม่เข้าไง เข้ามาห้องแล้วเข้ามาห้องแล้ว ขอแท้บอดี้แท้ให้พี่ราชันทำให้
สบายใจเลยเพื่อน
ไม่เห็นตา for the ghetto good แล้วอะที่เปลี่ยนไปอะ
เดี๋ยวค่อยโดมา ขอแม่นๆเลยนะแบบนัดเดียวหนึ่งศพเลยนะ
พี่ นัดเดียวมันจะออกหรือเปล่า คำถามอ่ะคำถามคือนัดเดียวออกไหมถ้านัดเดียวออกอะมันก็คมอยู่แล้ว
เอาบางทีแบบนัดแรกมันเกาะมันแตกไงแต่ต้องยิงซ้ำเข้าเนื้อไง
โอ้เฮียไม่ถึงบ้านแล้วจริงถ้างั้นอ่ะโหปืนฟาดก็ได้
อ๋อซื้อบัตรเติมเลือดทีวี
เออ
อ๋อเลือด 120
ใส่หมวก แล้วใส่หมวกกันเดี่ยวด้วย
ใส่หน้ากาก
โทษครับ โดน เฮ้ย
เฮ้ยพี่เต้
อะไรนะ อะไร
เดี๋ยวผมจะโยนระเบิดตรงฝั่งนี้ให้
กัน
ซ้ายสุดมีไหม พี่เต้ห้องด้านในอุ้ย กลางห้องขวากลางห้องขวานะ
กิ้งมากิ้งมา กิ้งมาเอามากิ้งมา
เฮ้ย ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย พี่เต้มาพี่เต้ไม่เข้าใจพี่เต้ระเบิด
ไอ้ ฮะ วิ่งเหรอ
มาระเบิดมา
ปาไปแล้ว
เอ้า โดนไหมน่ะ
มันแตกกลางอากาศ
ตรงทางเข้าตรงทางเข้าอยู่ตรงทางเข้า สะพานขึ้นมาสะพานขึ้นมา
สะพานออกแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย ออกไหม
ยิงไม่ตายอ่ะ
เจอร่างทองไอสัตว์ยิงไม่ตาย
ผมยิงหมดแม็กอ่ะชั้นสองอ่ะ
ตอนแรกมันโผล่ขึ้นชั้นสองข้างบนเว้ยผมกดอ่ะแก๊ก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 โหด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  กูปล่อยแล้ว กูปล่อยแล้วมึงกูไม่ยิงต่อแล้วเป็นกระสุน
มือใหม่ได้มั้ยเมื่อกี้
ไม่ใหม่มั้ง
ไม่รู้ผมแยกไม่ออก
ระวังระวังขวานะพี่ ฝั่งไหนอะ หน้ามีนะ หน้ามันมีอยู่ โดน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 
ไม่ยังไม่ยอมตายเลย
เข้าเต็มหัว มานั่งอยู่ตรงนี้คนหนึ่งแถวๆเนี้ย
ไปอ๋อที่มาแล้ว บนสะพานบนสะพานบนสะพาน บนสะพานออกแล้วบนสะพานออกแล้ว
เฮ้ยโดน ไอ้เหี้ยไม่ออก
กล้องใช่ไหมพี่
ใช่
เตรียมตัวไว้เลย
สองชุดเลยนะเมื่อกี้ เสื้อเทาไม่ออก เสื้อเทาไม่ออก
โทษครับขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้เสื้อเทาวิ่งมานี่ป่ะพี่
ใช่ใช่
ออกยังออกยัง จบแล้วพี่จบแล้วจบแล้ว ขอบคุณครับ